ก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ในวัดนะคะ นี่นะคะไดโนเสาร์อยู่ข้างหลังพี่ไก่ฟ้านะคะ อย่างงับหัวของฉันนะจ๊ะดูค่ะ จะแปลงร่างเป็นมดเขียว V3 นะคะ ทุกคนคงจำได้นะคะ ที่เคยดูยามวัยเด็กนะคะและนี่ก็คือโกคูค่ะชมนะคะ ตัวการ์ตูนบางตัวพี่ไก่ฟ้าก็ไม่รู้จักนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ แก้มแดงเลยค่ะ มันยังมีด้วยนะคะ แล้วก็ เจ้านกน้อยก็มีนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ทราบชื่อนะคะนี่โนบิตะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ เดินมานานนะคะ ก็เมื่อยนั่งลงตรงสาวน้อยนี่แหละค่ะ ขอจบคลิปแค่ตรงสาวน้อยนี่นะคะ ชมนะคะ ตัวการ์ตูนบางตัวพี่ไก่ฟ้าก็ไม่รู้จักนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ แก้มแดงเลยค่ะ บรรยากาศไว้ให้เด็กๆถ่ายรูปกันนะคะ ในสวนหย่อมนี่นะคะ เด็กเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ต้องถ่ายและหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อไม่ให้ น่ารักไหมคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคนท่านที่เข้ามารับชมและให้การสนับสนุน ก็ผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ นี่นะคะโนบิตะนะคะมีพี่ไก่ฟ้าก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ เดินมานานนะคะ ก็เมื่อยนั่งลงตรงสาวน้อยนี่แหละค่ะ ขอจบคลิปแค่ตรงสาวน้อยนี่นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ เดินมานานนะคะ ก็เมื่อยนั่งลงตรงสาวน้อยนี่แหละค่ะ ขอจบคลิปแค่ตรงสาวน้อยนี่นะคะ ไว้ให้เด็กๆถ่ายรูปกันนะคะ ในสวนหย่อมนี่นะคะ เด็กเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ต้องถ่ายและหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อไม่ให้มีอยู่ตัวเดียวในราคาตรงนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็เดินอยู่แค่ช่วงนี้นะคะ จริงๆก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านคะกำลังอ้าปากลิ้นแดงเลยนะคะ ไดโนเสาร์นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็เอาภาพในสวนหย่อมที่วัดสมานมาให้รับชมอีกนะคะ นี่นะคะ ไอ้มดแดงค่ะ น่ารักไหมคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคนท่านที่เข้ามารับชมและให้การสนับสนุน ก็ผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ นี่นะคะโนบิตะนะคะมี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็เอาภาพในสวนหย่อมที่วัดสมานมาให้รับชมอีกนะคะ นี่นะคะ ไอ้มดแดงค่ะที่เข้ามารับชมและให้การสนับสนุน ก็ผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ นี่นะคะโนบิตะนะคะมีอยู่ตัวเดียวในราคาตรงนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็เดินอยู่แค่ช่วงนี้นะคะ จริงๆก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านชมนะคะ ตัวการ์ตูนบางตัวพี่ไก่ฟ้าก็ไม่รู้จักนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ แก้มแดงเลยค่ะ บรรยากาศจะแปลงร่างเป็นมดเขียว V3 นะคะ ทุกคนคงจำได้นะคะ ที่เคยดูยามวัยเด็กนะคะ และนี่ก็คือโกคูค่ะ น่ารักไหมคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็เอาภาพในสวนหย่อมที่วัดสมานมาให้รับชมอีกนะคะ นี่นะคะ ไอ้มดแดงค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ไดโนเสาร์ก็มีนะคะ นั่งพักสักหน่อยนะคะ เริ่มเหนื่อยนะคะ ดอกไม้สวยงามค่ะ ผิดกฎของชุมชนนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับ อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บางช่วงก็มีแดดนะคะทำให้แสงจ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ มีอยู่ตัวเดียวในราคาตรงนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็เดินอยู่แค่ช่วงนี้นะคะ จริงๆก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านคะกำลังอ้าปากลิ้นแดงเลยนะคะ ไดโนเสาร์นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บางช่วงก็มีแดดนะคะทำให้แสงจ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ มีด้วยนะคะ แล้วก็เจ้านกน้อยก็มีนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ทราบชื่อนะคะ นี่โนบิตะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ไดโนเสาร์ก็มีนะคะ นั่งพักสักหน่อยนะคะ เริ่มเหนื่อยนะคะ ดอกไม้สวยงามค่ะ ชมนะคะ ตัวการ์ตูนบางตัวพี่ไก่ฟ้าก็ไม่รู้จักนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ แก้มแดงเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บางช่วงก็มีแดดนะคะทำให้แสงจ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมและให้การสนับสนุนกับผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ นี่นะคะ โนบิตะนะคะมีก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ในวัดนะคะ นี่นะคะ ไดโนเสาร์อยู่ข้างหลังพี่ไก่ฟ้านะคะ อย่างงับหัวของฉันนะจ๊ะ ดูอากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บางช่วงก็มีแดดนะคะทำให้แสงจ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ จะแปลงร่างเป็นมดเขียว V3 นะคะ ทุกคนคงจำได้นะคะ ที่เคยดูยามวัยเด็กนะคะ และนี่ก็คือโกคูค่ะ ผิดกฎของชุมชนนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ในวัดนะคะ นี่นะคะ ไดโนเสาร์อยู่ข้างหลังพี่ไก่ฟ้านะคะ อย่างงับหัวของฉันนะจ๊ะ ดูน่ารักไหมคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคนสิคะกำลังอ้าปากลิ้นแดงเลยนะคะ ไดโนเสาร์นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็เอาภาพในสวนหย่อมที่วัดสมานมาให้รับชมอีกนะคะ นี่นะคะ ไอ้มดแดงค่ะพี่ไก่ฟ้าก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ เดินมานานนะคะ ก็เมื่อยนั่งลงตรงสาวน้อยนี่แหละค่ะ ขอจบคลิปแค่ตรงสาวน้อยนี่นะคะที่เข้ามารับชมและให้การสนับสนุน ก็ผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ นี่นะคะโนบิตะนะคะมีค่ะจะแปลงร่างเป็นมดเขียว V3 นะคะ ทุกคนคงจำได้นะคะ ที่เคยดูยามวัยเด็กนะคะ และนี่ก็คือโกคูค่ะมีด้วยนะคะ แล้วก็ เจ้านกน้อยก็มีนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ทราบชื่อนะคะนี่โนบิตะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บางช่วงก็มีแดดนะคะทำให้แสงจ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักไหมคะบ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคน มีอยู่ตัวเดียวในราคาตรงนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็เดินอยู่แค่ช่วงนี้นะคะ จริงๆก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกมีอยู่ตัวเดียวในราคาตรงนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็เดินอยู่แค่ช่วงนี้นะคะ จริงๆก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกมีอยู่ตัวเดียวในราคาตรงนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็เดินอยู่แค่ช่วงนี้นะคะ จริงๆก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ไดโนเสาร์ก็มีนะคะ นั่งพักสักหน่อยนะคะ เริ่มเหนื่อยนะคะ ดอกไม้สวยงามค่ะสิคะกำลังอ้าปากลิ้นแดงเลยนะคะ ไดโนเสาร์นะคะท่านที่เข้ามารับชมและให้การสนับสนุน ก็ผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ นี่นะคะโนบิตะนะคะ มีชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ไดโนเสาร์ก็มีนะคะ นั่งพักสักหน่อยนะคะ เริ่มเหนื่อยนะคะ ดอกไม้สวยงามค่ะ มีด้วยนะคะ แล้วก็ เจ้านกน้อยก็มีนะคะ พี่ไก่ฟ้าไม่ทราบชื่อนะคะนี่โนบิตะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ น่ารักไหมคะบ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคนชมนะคะ ตัวการ์ตูนบางตัวพี่ไก่ฟ้าก็ไม่รู้จักนะคะนี่นะคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ แก้มแดงเลยค่ะ บรรยากาศไว้ให้เด็กๆถ่ายรูปกันนะคะ ในสวนหย่อมนี่นะคะ เด็กเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ต้องถ่ายและหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อไม่ให้หรือโงกุลนะคะ ทำได้เท่าตัวคนเลยนะคะ ดูสิคะเขาทำเป็นรูปปั้นไว้นะคะ หุ่นนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ เดินมานานนะคะ ก็เมื่อยนั่งลงตรงสาวน้อยนี่แหละค่ะ ขอจบคลิปแค่ตรงสาวน้อยนี่นะคะ มีอยู่ตัวเดียวในราคาตรงนี้นะคะ พี่ไก่ฟ้าก็เดินอยู่แค่ช่วงนี้นะคะ จริงๆก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกอากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บางช่วงก็มีแดดนะคะทำให้แสงจ้านะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ไก่ฟ้าก็เอาภาพในสวนหย่อมที่วัดสมานมาให้รับชมอีกนะคะ นี่นะคะ ไอ้มดแดงค่ะสิคะกำลังอ้าปากลิ้นแดงเลยนะคะ ไดโนเสาร์นะคะก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ในวัดนะคะ นี่นะคะ ไดโนเสาร์อยู่ข้างหลังพี่ไก่ฟ้านะคะ อย่างงับหัวของฉันนะจ๊ะ ดูชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ไดโนเสาร์ก็มีนะคะ นั่งพักสักหน่อยนะคะ เริ่มเหนื่อยนะคะ ดอกไม้สวยงามค่ะ หรือโงกุลนะคะ ทำได้เท่าตัวคนเลยนะคะ ดูสิคะเขาทำเป็นรูปปั้นไว้นะคะ หุ่นนะคะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ไดโนเสาร์ก็มีนะคะ